What?
<laughs> I say in Deutsch. <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Natti's Diary วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะทุกคน ขอต้อนรับคุณโดมินิก Komm hey <laughs> Komm
Oh,
I'm Bichen.
I look terrible, Schatz.
It's okay. <laughs> Oh, why you so big?
Hmm?
Why you so big?
Big model, big.
โอเควันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับภาษาเยอรมันด้วยความที่ประมาณเมื่อวันก่อนเราเนี่ยได้ยินนะคะโดมินิกเนี่ยเขาเปิดคลิปวิดีโอ YouTube แล้วก็ใน YouTube เนี่ยเขาก็พูดถึงชื่อประเทศประเทศหนึ่งนะคะซึ่งมันก็เป็นชื่อประเทศในภาษาอังกฤษที่เราก็รู้จักกันดีแต่ว่าพอพูดเป็นภาษาเยอรมันแล้วเนี่ยมันก็จะฟังดูแบบแปลกๆนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นภาษาเยอรมันอะนะคะก็นั่นแหละเขาก็เรียกตามภาษาของเขาวันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปชื่อประเทศ 20 ประเทศในภาษาเยอรมันค่ะโอเค first country Germany.
Deutschland.
2 New Zealand.
Neuseeland.
3 Japan.
Japan.
4 Spain.
Spanien.
5 Philippines.
Philippinen.
6 อินโดนีเซีย
Indonesien.
7 โปรตุเกส
What? <laughs>
เอาใหม่ 8 France.
Frankreich.
9 Russia.
Russland.
Switzerland.
Schweiz.
11 สวีเดน
Schweden.
12 ออสเตรีย
Österreich.
โอเคประเทศที่13นะคะกรีซ
Griechenland.
ประเทศที่14ลักเซมเบิร์ก
Luxemburg.
โปรตุเกส
Portugal.
Not change.
No, Portugal, Portugal.
ประเทศที่16อัฟกานิสถาน
Already the German word. <laughs>
Really? You use Afghanistan?
Afghanistan is Deutsch. Afghanistan is English.
Okay. <laughs> โอเค ประเทศที่ 17 นะคะ เนเธอร์แลนด์
Niederlande.
เดนมาร์ก
Dänemark.
เดนมาร์ก
Ja.
ฟินแลนด์
Finnland.
ไอซ์แลนด์
Island.
ไอซ์แลนด์ ไอซ์
Ja.
อิส ไอซ์แลนด์
Island.
ประเทศที่ 19 นะคะ อาร์เจนตินา
Argentinien.
ประเทศที่ 20 นะคะ บราซิล
Brasilien.
โอเค ขอแถมอีกประเทศหนึ่งด้วยความที่มีภรรยาเป็นคนไทยนะคะ The last one Thailand
Thailand.
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับคลิปสนุกสนุกวันนี้ถึงแม้ว่าหน้าตาของแขกรับเชิญนั้นจะไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยการจ้างที่แพงก็คือ Frozen Pretzel นะคะ 1 กล่องก็เลยทำให้ยอมมาเป็นแขกรับเชิญของในช่อง Natti's Diary Channel ในวันนี้นะคะ ก็ขอปรบมือให้คุณโดมินิกค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเดี๋ยวคุณโดมินิกเขาจะไปทำอาหารต่อเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีแขกรับเชิญอีกไหมหรือว่าเราจะมาทำคลิปอะไรให้ดูกันต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เซสวัสดีครับทุกคน
Nein. <laughs> Oh.